สวัสดีจ้า อยู่ในบรรยากาศดีๆ <laughs> ชอบจัง วิถีกะเทยแก่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ อ่าท่าเรือนะคะ จากวัดบางนานอกฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้ข้ามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะเธอ ฝั่งนู้นเป็นพิพิธภัณฑ์ทหารเรือนะคะ และอยู่ปากแม่น้ำลมเย็นเย็น อันนี้ ใครไม่เคยเห็นนี่ไง เนี่ยต้นจาก นี่แหละ อันนี้แหละต้นจาก ดูต่อไปแล้วนะคะ ต้นอะไรคะเด็กๆ ต้นจากนะลูก
หน้าตาคล้ายๆแบบต้นมะพร้าว
เนี่ยเนี่ย เนี่ย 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 อันเนี้ยเขาเรียกต้นจากนะลูก <laughs> นี่
ต้นจากคือใบจากที่เอามาทำเป็นข้าวหลาม
ต้นจากที่เอาใบจากที่เอามาทำขนมจากนั่นแหละ นี่แหละ ใบจากนี่แหละ เนี่ยลูกมันนี่ไงลูกจาก
ลูกจาก
กินได้นะ ถ่ายให้ดูไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวเผื่อไม่มีเดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีโอกาสได้ดูอีก <laughs> ก็ ตอนนี้มาเช่าจักรยานนะคะ เพราะว่าจากนี้จะไป <laughs> สวนศรีนครเขื่อนขันธ์สี่กิโลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขับจักรยานไปถึงสวนศรีนครเขื่อนขันธ์กันนะคะ เขาให้จักรยานมาเลย เอ้ย เขาให้ <laughs> ห้าสิบบาทนะ ขึ้นมาจากท่าเรือแล้วก็จะมีที่ให้เช่าจักรยานเลย ให้แผนที่มาด้วยเลย อ่ะ อาจจะไม่ได้ถ่ายระหว่างทางให้ดูนะ เพราะว่าปั่นจักรยาน ถึงแล้วเจ้าค่ะ คุณขา สวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะคะ ฉันต้องเล่าไหมว่าทำไมมันถึงชื่อสวนศรีนครเขื่อนขันธ์ ไม่ต้องเล่าเนาะ ไปเสิร์ชใน Google เอาเองเนาะ เหนื่อยมาก เพื่อนฉันยิ่งเหนื่อยยิ่งกว่า เนื่องจากขับจักรยานไม่แข็งนะคะ อีนี้ก็ชวนเพื่อนปั่นจักรยานอยู่ได้ สี่กิโลนะคะ จากท่าเรือนะคะ <laughs> ปั่นกันมา นี่ยังไม่ต้องคิดถึง การปั่นเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ปั่นกลับ <laughs> สิบ มีสิบโลแน่นอน โอ้ตายแล้วเธอ แค่คิดก็ แต่ก็ไม่อยากเดินน่ะ เอาไงดีวะ
หรือปั่นแค่รอบ
ไปเราปั่นเถอะ นะ ระหว่างพักเหนื่อยอ่ะเล่าให้ฟังก็ได้ เนาะศรีนครเขื่อนขันธ์นะคะ นครเขื่อนขันธ์เป็นชื่อเดิมของสมุทรปราการเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันถึงชื่อสมุทรปราการนะ ปราการที่แปลว่าป้อมนี่แหละนะคะ มันก็เป็นการป้องกันทางน้ำอืม
ขันก็แปลว่าป้อมเนี่ย
นะคะศรีนครเขื่อนขันธ์นะคะ ก็นั่นแหละมันถึงชื่อสมุทรปราการ โอเคนะ จะได้ไม่ต้องงงว่าทำไมถึงชื่อ เอ๊ะ ทำไม เอ๊ะ ทำไมไม่ถึงไม่ชื่อศรีสมุทรปราการล่ะคะคุณพี่มันเป็นชื่อเดิม
จากความหมักชื่อชื่อวันไหน
อ่ะ เผื่อใครไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้คือ ต้นเท้ายายม่อมนะ รู้จักแป้งเท้ายายม่อมไหม ที่เขาเอามาทำขนมอ่ะ นี่แหละ นี่ตัวนี้ อันนี้ตรงที่มีไม้อ่ะ เนี่ย นี่แหละ อันนี้คือเท้ายายม่อมนะ เนี่ย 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 เนี่ย
ตรงที่มีไม้ปัก
อยู่บริเวณสะพานเขื่อนขันธ์มันคานะคะ ในสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะคะ ดีจังเลยอ่ะเธอ มันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ <laughs> ฉัน enjoy มาก ค่ะ นานๆได้สูด อากาศเต็มปอดนะคุณผู้ชมค่ะ นะคะ ต่อให้เป็นสวนลุมก็ไม่ได้แบบนี้นะ นะคะ มันเป็นพื้นที่แบบ ติด
พุงข้าวเหนียวบูด
ติดแม่น้ำ ตีนเป็ด ตีนเป็ดน้ำ นะคะ พอมันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอ่ะ มันก็เลยแบบ มีพืชที่แบบขึ้นริมน้ำอ่ะ ขึ้นเต็มไปหมดเลย เลิศ อย่าลืมว่าบางกระเจ้าน่ะ มันเป็น The best oasis นะ <laughs> มันเป็นพื้นที่แบบ พื้นที่สีเขียวกลางเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียนะคะ เพราะว่ามันถูกล้อมไปด้วยตึกเนาะ ความจริงตอนที่เราจะเข้ามา เราถ่ายไปอีกฝั่ง ถ้าเราถ่ายไปอีกฝั่งหนึ่งอะ เธอจะเห็นเลยนะว่ามันเป็นตึกเลยนะ แต่ตรงเนี้ยเป็นเขียวเฉยเลย งงๆนิดนึง <laughs> เนี่ย เอาจริงๆนะ มาไม่ไกล มาไม่ไกลจากแบบ กรุงเทพเท่าไหร่เลยเนาะ นั่งมาแป๊บเดียวประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เธอก็จะมาเจอสภาพแบบนี้แล้วนะ งงไหม ไม่ต้องงงว่าฉันอยู่ที่ไหนนะ <laughs> ฉันยังอยู่ในสมุทรปราการเป็นอย่าง ดิบดีนะเธอ อ่ะ หลายคนถามใช่ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นพื้นที่แบบนี้ มันเป็นพื้นที่แบบนี้มาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะ อย่าลืมว่า สมุทรปราการน่ะ เราบางทีเราก็เรียกเขาว่าปากน้ำจริงไหม ปากน้ำหมายความว่าอะไร มันเป็น บริเวณพื้นที่ที่มันทะลุจากแม่น้ำจะไปออกทะเลจริงปะ พอเป็นแม่น้ำไปออกทะเลแน่นอนมันก็เป็น น้ำกร่อยจริงไหม มันไม่ใช่เป็นน้ำ เป็นน้ำแบบ
เป็นน้ำเค็มผสมน้ำจืด
เออเป็นน้ำ ทะเลผสมน้ำจืดอย่างเงี้ย มันเป็น พอมันเป็นน้ำกร่อยอ่ะ พื้นที่มันก็ต้องเป็นชายเลนจริงปะ เออ พอมันเป็นเลนมันก็คือพื้นที่ดินอ่อน กรุงเทพแบบเดียวกัน พื้นที่ติดกันนะคะ ก็เป็นดินอ่อนๆเช่นเดียวกัน นะคะ เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าอีก หกสิบเจ็ดสิบ ปีจะไม่มีกรุงเทพอยู่ในแผนที่ก็ไม่ต้องไปตกใจอะไร มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ สภาพมันเป็นแบบนั้น นะคะ พื้นที่ พื้นที่เอาตามความเป็นจริงอ่ะ กรุงเทพอ่ะ พื้นที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลด้วยนะ นะคะ อุ๊ย อุ๊ย แก
เจอเพื่อนเหรอ
ตัวเบลอเลย
แสดงว่าถ้ามีมีแบบนี้เอ่อที่อุดมสมบูรณ์
ดูสิ ฉันไม่ได้ทำเอฟเฟกต์อะไรนะ ไม่มีกราฟิกอะไรนะ ตัวจริงเสียงจริงนะ มาจ้ะ หลังจากปั่นจักรยานนะคะ หลงทิศหลงทางกันไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ ใช่แล้ว หอยเชลล์ดีมาก และของกินเพียบเช่นเดิม ทอดมันกุ้ง <laughs> อุ๊ย ถ้าแม่ฉันมาเหมาแน่ๆเลย ข้าวแช่จ้ะที่รัก
นี่อ่ะนี่อะโวคาโด
คุณพระบ้าบิน
อันนี้ผ่านพิธีปลุกเสกเปิดเนตรเรียบร้อยเกิดปีอะไรฮะ
ตลาด ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอยู่ในเอ่อ
มะโรงปีนี้ดวงดีอันดับหนึ่ง โชคลาภเงินทองอำนาจบารมี
วัดบางน้ำผึ้งในนะ
กายหน้าที่การงานยกกำลังสิบ
ขอโทษ เหนื่อยจริงๆ
ถ้าเปิดฮวงจุ้ยมงคลชีวิตให้ตั้งสัญลักษณ์เทวดาปีเกิดคือมังกรกับแพะคู่กันไว้ที่บ้าน หันจมูกมังกรกับจมูกแพะออกไปหน้าบ้าน แพะจะดึงเจ็ดอย่างมาหนุนคนเกิดปีมะโรงแล้วเจ็ดอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม
มามันจะเป็นของใช้แล้วนะคะมันคือ ของกินอยู่ ไหนอะห้องน้ำอยู่นี่
เข้าซอก
ไปเลยไปเลยเดินไปเลย สวัสดีค่ะ วิถีกระเทยแก่บักเก็ตค่ะ ค่ะตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ ไอคอนไอคอนซิเนคอนิกนะคะ <laughs> ฉันลืมชื่อโรงหนังสือ นะคะไอคอนสยามนะคะ วันนี้มาดูแฮร์รี่พอตเตอร์นะแต่มันไม่ได้มีเซตอะไรเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์หรอกก็เลยได้ซื้อเซตมาอีกเซตหนึ่งนะคะ ลองให้เห็นมาตอนต้นคลิป <laughs> อุ้ยเท็กซัสบาร์บีคิวอร่อย ก่อนนะคะ ในเซตของเขานะคะวันนี้ได้เป็นเซต ใจฟูสตอรี่นะคะ นะคะก็จะประกอบด้วยป๊อปคอร์นนะคะได้ทั้งหมด สองถังนะคะ <laughs> ได้มาสองถัง นะคะ แล้วก็ได้มาเป็นน้ำอีกสองแก้วนะคะซึ่งสามารถกลับมา refill ได้ด้วยนะคะ นะคะแล้วก็ได้มาเป็นตัวหมอนเมื่อกี้ที่เราเห็นกัน น่ารักเชียว ขออนุญาตนะคะ ดีอะเธอมันนุ่มมากเลยอะ เหมาะกับชื่อหนังมากนะคะใจฟูสตอรี่ นุ่มเชียวรส นะคะ เซตนี้ทั้งหมดที่คุณเห็นไปนะคะ น้ำสองแก้ว ป๊อปคอร์นสองถัง พร้อมหมอนนะคะ สามร้อยกับห้าสิบบาทเท่านั้น โทนลด มันลด ค่ะ ราคาดีนะคะ ก็เลย ถอยมาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เลิศมาก เป็น bucket ที่เลิศมากนะคะ แอบนอกเรื่องนิดนึงได้ไหม เท็กซัสบาร์บีคิวอร่อยมากเลยอ่ะ นี่ตอนแรกว่าจะไม่กินนะจะกินแต่ชีส อร่อย เท็กซัสบาร์บีคิวดีงามมาก แนะนำ bucket เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะคะ มันเป็นแค่หมอน เดี๋ยวจะไปหนุนนอนดูในโรงภาพยนตร์ค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอไป enjoy กับ ป๊อปคอร์นกับ น้ำกับหมอนของดิฉันก่อนนะคะ นุ่มทีเดียว ค่ะ เราไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ไปเจอกันนะทุกคน บาย แวะกินข้าวได้เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่เรากลัวฝนตกกันมากค่ะ วัน เราก็ได้เดินรีบเหมือนรีบๆกันมากเลยทั้งคู่นะคะ เอาจริงๆอยากนะ <laughs> เอาจริงๆอยาก แต่วันนี้มีนัดต่อ หรือว่าจะเปลี่ยนไปดูพรุ่งนี้เลยก็ไม่รู้เดี๋ยวนะ โทษนะคะ ครบรอบแล้ว
สงสาร
ไปค่ะ ในเวลาปั่นกลับ และแล้วดิฉันก็ได้ปลาสลิดมาจนได้นะคะ <laughs> หนึ่งกิโล มาทวนๆ ปะ ปั่นกลับดีกว่าค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ สยามแล้วนะคะนั่งรถมาก็ สรุปรวมวันนี้ก็คือ ก็เนาะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ จากกรุงเทพชั่วโมงกว่าๆ คุณก็ได้เจอกับ ธรรมชาติที่แบบ มันชุ่มปอดแต่มันชุ่มปอดจริงๆนะนะคะ ชุ่มปอดมากๆเลย นะคะ อยากให้ลองไปกันดูนะคะ บางกระเจ้าไปง่ายๆ ไม่ยากเลยนะคะ ไปที่วัด อ่า บางนานอกข้ามเรือไปนะคะ แล้วก็มีจักรยานปั่นรอบเลย เธอสบายมาก นะคะ อาจจะเหนื่อยตอนปั่นจักรยานหน่อยแต่ก็โอเคนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ มีอีกหนึ่งงานนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปทำต่ออีกหนึ่งกิจกรรมก็คือการมาดูคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานนะคะ โอเค วันนี้ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไป จะไปดูคอนเสิร์ตต่อนะคะ วันนี้ไปละค่ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบายจ้า